สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่หน่อยจะพาไปเที่ยวน้ำพุร้อนนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านแม่หน่อยนี่เองจ้า สวยไหมคะทุกคน มาค่ะแม่หน่อยจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ดูน้องอมมี่สนุกใหญ่เลยค่ะ พาพี่จูเนียร์มาเดินออกกำลังกายด้วยนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรงค่ะ นี่จะเป็นช่วงเย็นๆนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะทุกคน พ่อเอาไข่มาต้มให้เด็กๆด้วยนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันจ้า ไข่ต้มแบบนี้นะคะ เนื้อไข่ขาวจะออกเด้งๆนะคะ เนื้อสีแดงจะออกเหมือนยางมะตูมนะคะ อร่อยมากจ้า ก่อนกลับบ้านเราก็แวะแช่เท้ากันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย